สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หนูก็จะมาบอกข่าวสารเกี่ยวกับ Roblox ค่ะข้อมูลเกี่ยวกับ Roblox นี่แหละ ก็นะคะจริงๆนะคะ Roblox นะคะไม่ได้ถูกแบนนะ Roblox ไม่ได้ถูกประเทศไทยแบนนะคะ เหมือนที่ TikTok เขาว่ากันเด้อเดี๋ยวเราเข้า Roblox ก่อนเนาะโอเค Roblox นะคะเขาแค่อัปเดตนะคะมันจะเล่นได้ตอน5 ทุ่มหรือตี 5นั่นเองค่ะก็ทุกคนคิดกันด้วยนะคะอย่าคิดมากกันนะ มันเป็นแค่เดนะคะไม่อะไรมากเลยก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้ทุกคนดูด้วยนะคะเพราะ Roblox นะคะไม่ได้อัปเดตนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ map ที่อาจถูกแบนอาจถูกแบนใน Roblox นะคะ map แรกเลยนะคะ จะเป็น map Brookhaven นั่นเองค่ะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า map บ้านนะคะ ถ้าเรียกภาษาอังกฤษก็แปลว่า Brookhaven นะคะ แล้ว map ที่สองนะคะ จะเป็น map พวกต่อสู้นะ map Brookhaven มันแบบมีการประท้วงขึ้นไงมันเลยแบบอาจจะเสี่ยงถูกแบนนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันจะถูกแบนหรือเปล่า อันนี้หนูยังสมัคร TikTok เอ้ยสมัคร โอ้ยสมัครไอ้นี่ยังไม่ได้นะคะ Roblox นะ ส่วน map ต่อสู้นะคะมันมีความรุนแรงเลยอะเสี่ยงถูกแบนได้ด้วยนะ ก็ต่อสู้หนูไม่ค่อยเล่นนะคะ เลยแบบไม่สนใจนะว่ามันจะถูกแบนหรือเปล่าก็ส่วน map ที่สามนะคะ คือ map ผีทาแป้งนั่นเองหนูไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษมันนะ ก็นั่นแหละค่ะ มันมีแบบมันเหมือนแบบมี jump scare ไงเขาเลยแบบมันอาจถูกแบนนะคะนี่นะก็ฝากแชร์ไปให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ที่เล่น Roblox เด้อก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ